พร้อมเสิร์ฟความฟินแล้วค่ะ
ไม่อยู่หลายวัน
Hi
คิดถึงฉันบ้างไหม
เขาถามว่าฉันไม่ได้ไลฟ์หลายวันคิดถึงฉันบ้างไหมคนดู ไหนคนดูเล่าสิ สวัสดีค่ะ วันนี้มาฉายพรีเซนเตอร์ Solid Fiber ที่ไลฟ์ขายไปแล้วหมื่นรอบ คิดถึงที่สุดเลยคุณฟางบอก คิดถึงมาก คิดถึงค่ะ
โกหกหรือเปล่า
โกหกหรือเปล่า สวัสดีพี่ขบอคนสวย ดูนี่วันนี้พี่ได้พี่บัลลี่นะคะ มาแต่งหน้าดู หน้าฉ่ำมากผิวกระจกเวอร์ ไม่โกหกค่ะ สวัสดีค่ะคิว สวัสดีค่ะกบอเล็บสวย ซึ่งหลุดมาแล้วได้ซ้ำ <laughs> ซึ่งหลุดมาแล้วได้ซ้ำ คิดถึงค่ะ
งงปะ งงเลยหลุดจนงงเกิดอะไรขึ้นหรอ
กบอไม่ไลค์ก็เมาจอยๆกับพี่ยูรอ
ฝากบอก พี่พีท ใน
อะไรคือได้หลานเพิ่มแล้วเหรอ คืออะไรอ่ะ
ก็ไหนบอกไง เป่าประกาศวันนี้วันเกิด
เอาลงแล้วเหรอ อุ๊ยเร็ว
หลานช่ำ
เอาเหรอ ลงแล้วใช่ไหม หา คนเป็นว่าหาย
ลงแล้วหลานสาวช่ำหลานหลานได้หลานสาวเลยหลานช่ำมากหลานช่ำ
ฉ่ำมะ อีอี แกรู้เร็วมากฉันยังไม่รู้เลยกบมีหลานอีกแล้วดีใจ
หลาน
ลงแล้ว
คนอื่นเขาขยันมีลูกกันไปหมดฉันนี่
ยินดีด้วยค่ะทายาทพี่บุ๋มป้าบุ๋มมีหลานเพิ่มแล้วหืมคนเมนเดี๋ยวลูกฉ่ำ
ฉันนี่อุ้มเด็กมือเดียวอย่างนี้ได้เลย
เด็กบ้านก่อนไหน
ฉันมันแบบ เลี้ยงหลานมาเยอะอะ
เขาบอกก็บอกไม่ต้องมีลูกแล้วเลี้ยงหลานเห็นในไอจ
พี่หงออกมา
ี
มาเลยจ้ะอุ้มเด็กมาระวังคอไงมาค่ะ
คือไรอะไดมีท้องหลานฉ่ำจริงๆรีวิวหนังหน่อยคิวดีมากค่ะ สิบเต็มสิบธี่หยด และต้องไปดูลง ไอแม็กซ์ เท่านั้น เสียงกระหึ่ม คือวันนี้อยากไปดูอีกรอบเลยพูดตรง เพราะว่าเดี๋ยวพอยี่สิบหกหนูว่าคนเต็มโรง เพราะตอนนี้เพจหนังทุกเพจคือรีวิวแบบ ให้เต็มเต็มระบบ น่ากลัวปะคะธี่หยดคือมันไม่ได้เรียกว่าน่ากลัวแบบไปเรื่อยอ่ะมันมันระทึกมากกว่ามันเหมือนหนังแอคชั่นผสมมันเหมือนหนังบู๊ผสมแบบผี พี่ณเดชน์เล่นดีมาก
บอกน้องมิมเล่นดียังไม่เท่าบอกว่าพี่ณเดชน์เล่นดีเลยนึกออกปะ
ไม่พี่ณเดชน์เล่นเป็นพี่ยักษ์ได้ดีมากมันมัน สลัดคราบพระเอกเลยอะ
รู้สึกแบบ รู้สึกอยากไปดูเลยอะพอบอกว่าพี่ณเดชน์เล่นดีมากรู้สึกว่าอยากไปละ
พี่ณเดชน์เล่นดีมากพี่ณเดชน์เล่นดี เหมือนเรานั่งรถไฟเหาะไปดูหนังผีมันจะมีอุ้ยอยากให้ spoil ไปดูเหอะแล้วเธอดู ไอแม็ก นะถ้าอยู่กรุงเทพนะ
นี่ใครอะกดหัวใจให้ฉ่ำเลย
รู้ได้ไงอ่ะ
เห็นผ่านกระจก
เออใครแบบดูอยู่กรุงเทพไปดูโรง ไอแม็ก นะเวสเกตมีเนาะ เออที่ไหนอีกมี ไอแม็ก พารากอน เอ็มควอเทีย
ไม่รู้เลยอะเรียนหนังมาแต่ไม่ชอบดูหนัง
ที่ไปลง ไอแม็ก โดนป้ายยาแล้วหนึ่งเดี๋ยววันศุกร์ไปรีบไปดูก่อนเขาก่อนใครยังไงก็พันล้านเวอร์ปะ อ่ะคือร้อยล้านได้แน่ๆกินเรียบเลยร้อยล้านอะถึง แต่พันล้านมาลุ้นกัน นวราตรีไม่ได้ไปค่ะพี่บุ๋มแต่งตัวไปงานหรอ
ที่ทำงานแต่วันเนี้ย
วันนี้มาถ่ายพรีเซนเตอร์นะคะ Solis Fiber นะคะที่พี่บุ๋มไลฟ์ขายใครเคยกินบ้าง อยากเห็นแฝดแปดกบแล้วจ้าหา
แปดแปดเลยเหรอ แม่หมาปะ
หา หมายังคลอดไม่เท่าแปดลูกตัว
ลำไยยังได้ห้าตัวเองอะ
เออลำไยได้ห้าตัวเลยแฝดแปดเลยเหรอ ฮะ ใคร
ใครเลี้ยงเอ่ย
อืม ต้องซื้อรถรถทัวร์
มันทุกเล็ก
รถทัวร์รถบ้านอะรถบ้านอะ
รถเมล์ คือรถเมล์
รถบ้านไม่ได้ต้องบรรทุกเหล็กต้องบรรทุกเหล็ก
รถบ้านเหมือนพี่อ้ำอะ เรามาทุกเล็ก รอดูพีพรีเวดดิ้งแก้มพีทค่ะ
ที่รอไปเลยยังไม่มีแผนอยู่ในหัวเลย
รอลูกกระบอยกิวเลี้ยงพักค่ะ
พักเหมือนกันค่ะ
เอาพักเหมือนกันค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะทีมเลี้ยงอะค่ะ
อ๋อพักเหมือนกันค่ะเลี้ยงลูกบุ๋มไม่ไหวแล้วค่ะน่าจะวีเหมือนแม่นะคะน่าจะสภาพแล้วน่าจะเกิดมาจะน่าจะเลาะ
จะรอดค่ะ
อย่างนี้เลย
ก็รอดูเลยค่ะ
รอดูลูกเลยค่ะ
ฉันดุแน่นอนค่ะ
หลานขนาดนี้ลูกขนาดไหน
เอาว่าโมเดลทางไปไหนพ่อโมคิวมันว่าโมเดลได้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
เลี้ยงหลานจบ
บอกแม่ดีกว่า
เอาชายหญิงอย่างละหนึ่งค่ะเก๋ๆ
มันเก๋ไป
เขาบอกว่าให้รอเลี้ยงหลานบิว
อ๋ออันนั้นก็ต้องเลี้ยงอยู่แล้วอ่ะ
ใช่หรอ
ไม่จริง
วันนี้พี่ผมฉ่ำมากนะ สวยมากสวยขึ้นทุกวันเลยกอบอแม่ลีไปไหนคะวันนี้ ทำงานค่ะ แม่ลูกเขาแข่งกันทำงานอยู่ละ
เออ
เขาบอกว่าหลานเยอะเกิน
บ้านนี้แม่ลูกเขาแข่งกันทำงาน
หลานเยอะ หลานเยอะมาก
ปู่เจไม่ได้พักละมีหลานเพิ่ม
ก็คุณบิวคนเดียวก็ล่อไปสามอ่ะ
เออ อย่ายอมแพ้นะ
บอกพี่พีนู่น
เขาบอกว่าสงสารเลยพอทำรายการนางร้ายไทยแลนด์ งานรุ่งมากปู่เจนสู้ๆพี่แก้มบุ๋มผมเสียบ้างไหมคะจากการม้วนผม
เสียอยู่ค่ะ
ดูสิคะ
มีบ้าง
โน
แต่เรามีวิตามินผมช่วย
อืม
ใช่ค่ะ วิตามินของเราชื่อว่า
มาลีเนส วิสไวต้า
รอส
อ่า
โรส
มาริเนสไวต้าโรสนะทุกคนเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเตรียมเลย รักไลน์นี้อ่ะดูคอมเมนต์เลยหลานเยอะเยอะดีคนจีนชอบอ่ะ
ราคาดี
บอกพี่พีทเลยพี่คิวต้องสู้เจอแม่ลีจะชวนไปดื่มเบียร์นะ
บอกพี่พีนมามีสักสี่
กบน่ารัก บิวลูกสามกบต้องแฝดสี่ค่ะรอบนี้หนูมาทำแล้ว
บอกพี่พีแล้วบอกว่ามีสักสี่จบ
คิดถึงตอนไปส่งโรงเรียนแล้วไหม
ผูกเชือกเรียงตัวไปเลยเข้าโรงเรียนเข้าไป
เนาะ แม่ ใจเย็น
ไม่เห็นหน้าพี่คนสวย
เออถามคนที่เขาผ่านแล้วเนี่ย
แล้วพี่บุ๋มจะอ้วนขนาดไหนตูตะขนาดไหนวะ
เพื่อนกี่คน
เขาเรียกว่ามีน้ำเนอะ
มีน้ำมีนวลไง
เออ
ผู้ชายชอบเนอะอย่างเงี้ยเนาะ
ผูกเชือกแฝดสอง
แห้งๆเขาไม่ได้ชอบกันนะ
แต่ก่อนมีลูกอะเอ้ยแต่ก่อนมีลูกพี่บุ๋มต้องผอมลงให้ได้ที่สุด
ออร่า เขาเรียกว่าออร่า
เพราะมันเด้งจริง
ออร่าอะไร ออร่าเจ้า
เจ้าสาว
นึกภาพกบมีลูกสี่
ด่าทั้งวันน่ะ <laughs> ขี้อีกแล้วโอ้ยเยี่ยวคนนู้นก็เยี่ยวคนนี้ก็ขี้เอาตื่นไม่ตื่นอ่ะ
คือลูก คือลูกโตมาต้องจิตแข็งนะคะ
รู้วะ ต้องจิตแข็ง
จิตแข็ง
แน่ๆอ้าวพี่จมนี่ขี้อีกแล้วบีหนึ่งมันขี้เอาบีสองมันมาอีกแล้วพี่พีทำไมพี่พีไม่เอาผ้าอ้อมมาให้ดูอ่ะชัวร์
คือถ้าใครติดตามน้องพีน้องทีแล้วจะเห็นการเลี้ยงลูกแบบน้องพีน้องทีอย่าคาดหวังกับครอบครัวนี้นะคะ
ที่ฉันเห็นอ่ะ ที่เขาบอกว่าก็แม่แม่เขาบอกว่านะโอ้ยมีลูกเดียวมันสะใจจริงเว้ยอะไรอะตลกมาก
หรอ
เออ
คือใครแบบว่าน้องพีลูกอย่าทำกับพี่อย่างนี้ไม่นะคะถ้าไลฟ์สดแก้มบุ๋มเต็มตัวเลยสมมติชื่ออะไร ชื่ออะไรดี
บุ๋มกับ
บี หนึ่งฮะ บี หนึ่งทำไมทำกับพี่อย่างนั้นฮะอย่างเงี้ยคือจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่มี soft นะคะเดี๋ยวรอดูเลยไลฟ์สไตล์ในการเลี้ยงคนละบ้าน สะใจโว้ยมีลูกเลยอะ
เยอะพอไหมอยากมีกันนะใช่ไหมลูกอ่ะ
ขำอารมณ์แม่ในจินตนาการนึกแล้วหัวจะปวดเขาบอก
อืมขี้แล้ววันนี้ขี้อ่ะอะไรอย่างเงี้ย
นึกภาพออกแล้วเดี๋ยว
น้องทำไมหิวนมทำไมไม่ชงเอาน้ำร้อนเกินไปทำไมไม่หยอกก่อนหยอกสิ เอาแล้วมันได้ไหมแล้วมันบูดหรือเปล่า
พี่วัลลี่บอกกูจะทาปาก
เป็นบ้าปะ
ได้
ให้คุณย่ากับคุณยายช่วยเลี้ยงรับ
มันเป็นเรื่อง
ภาพบอ
สมัคร
จริงเนาะมันไม่ภาพบอกจริงๆ
กว่า
เออ
ว่า
มันนึกภาพออกเลย
ว่ามันจะเป็นไหน
แล้วผ้าเราแพมเพิร์สแล้วผ้าอ้อมมาทำไมไม่เอาผ้าอ้อมรองก่อนแล้วนี่อุ้มดีๆคิวอุ้มดีๆสิคอยังไม่แข็ง
เออจริง
คิวเธอล้างมือหรือยังด้วยเธอ
ชัวร์
เออ
จับลูกฉันเธอล้างมือหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วนมมันอุ่นเนี่ยมันอุ่นแล้วมันก็จะร้องออกปะ
ตอนนี้คือไม่ถ้าสบายดีถ้าไม่สบายยิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่เลย
โอ๊ย
ใช่ไหมเนี่ยแล้วมันร้องเนี่ยพอมันร้องอยู่เงี้ยแล้วนมมันยังไม่อุ่นอ่ะ นมมันยังร้อนอยู่เนอะออกปะ
เขาบอกว่ารอตามเลยค่ะแล้วจะร้องเลยนักหนาหยุดร้องได้แหละอะไรอย่างเงี้ย
ฉันเคยคิดนะเว้ยตอนเด็กๆอ่ะถ้ามีโตมามีลูกใช่ปะแล้วมันดื้อนะ จะทำห้องห้องหนึ่งที่ไม่มีปลั๊กไม่มีอะไรก็เป็นนวมนิ่มๆแล้วโยนไปเข้าไปในห้อง แล้วร้องให้พ่อเลย
ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าฉ่ำมากนี่เลยพี่บอลลี่นะคะ เขาเป็นแอดอยู่แล้วพี่บอลลี่อ่ะ ถึงเวลาจริงไม่ไหวต้องไหว
ว่าฉันไม่มีความเป็นแม่วะ ฉันเลี้ยงหมาได้นะ
ให้บิ
มีแหละแต่แต่เราเป็น feel เอายัง
มันยังไม่ถึงเวลา
ใช่ไหม
เขาบอกว่ามีลูกแล้วไม่เหงา
เลี้ยงสัตว์กับเลี้ยง เด็กนี่
ตื่นทุกสองชั่วโมงก็เลี้ยงก็ตื่นแล้วนะ
แต่งหน้าถ่ายงาน Solis Fiber ค่ะใครเคยอุดหนุนแล้วบ้าง ไลฟ์สองสามรอบอยู่นะ
สามรอบ
สามรอบแล้วมีใครเอาโซลิสไปกินก่อนเขาก่อนใคร
ที่ฉันกินที่ฮ่องกงเธอจำได้ใช่ไหม
อืม จอนอะไรวะจอนผมยาวมากและหนาค่ะมีเสน่ห์เหมือนนางเอกหนังจีนเลย บิวได้ลูกชายหรือหญิงคะไม่รู้อ๋อหญิงค่ะ
หญิงจ้า
พี่สาวิตรีบอกว่ากินแล้วอร่อยเลี้ยงลูกบิวไปก่อนครับ
พี่ซอยปะ
เออพี่สร้อย